ครับผมสวัสดีครับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผม
สวัสดีครับผมโจสุริยันเจือจันทร์นะครับผมคนหนึ่งแหละครับที่ไปทำงาน เอาง่ายคือโรงงานนะครับแล้วก็ ตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านแล้วก็มาทำเกษตรเนาะ
ครับ
ที่ผมกลับมาทำเกษตรนี่ก็เข้ามา8 ปีแล้วครับส่วนปัญหา หรือว่ากิจกรรมหลายๆอย่างที่ผมทำมาก็พอที่จะบอกเล่าให้กับ เพื่อนๆที่อยู่ เอาง่ายๆคือโรงงานประจำหรือว่าโรงงานที่คิด และหันหลังมาที่จะกลับมาทำเกษตร
ครับ
การที่จะมาทำเกษตรบ้านเราเนาะส่วนหนึ่งถ้าเอายกตัวอย่างถ้าบ้านผมนะมันไม่ได้อยู่ติดกับแหล่งน้ำนะ
ครับ
ก็ ที่นาก็เป็นที่โล่งเปล่า การทำเกษตรเนี่ยแน่นอนครับปัญหาที่เราเจอมันเยอะมากเยอะจริงๆครับปัญหาหลักๆคือเรื่องน้ำนี่แหละครับ
เรื่องน้ำ
เรื่องน้ำแล้วก็ รองลงมาก็คือเรื่อง คือถ้าโซนบ้านผมนะเขาเลี้ยงวัวนะเขาไม่ได้ มีจัดการอะไรมากมายคือพอหน้าแล้งอ่ะวัวเยอะนะ ถ้าเราทำเกษตรไม่มีรั้วเนี่ยปัญหาเยอะมาก
ปัญหาเยอะ
ที่ตามมาคือ เรื่องวัวเนี่ยครับคือมันจะเข้ามาทำลายผลผลิตของเรานะพูดถึงกันนะครับ
อืม
หลังจากนั้นโซนบ้านผมมันเป็นที่โล่งนะครับมันไม่ได้มีต้นไม้
ครับ
นะครับเราการจัดการในการทำสวนจะทำยังไงครับเพื่อป้องกัน ภัยธรรมชาติ
ครับ
ส่วนของผมมา8 ปีเนี่ย เริ่มแรกที่ผมทำคือปลูกต้นไม้เป็นแนวกันภัยธรรมชาตินะ เรื่องลมเรื่องลมเนี่ยแหละครับสำคัญ
ปลูกต้นไม้ต้นไม้อะไรครับ
อย่างผมเน้นไม้ป่านะไม้ป่าล้อมรอบ
ไม้ป่า
สวนของผม20 ไร่ข้างนอกอ่ะ
อืม
เพื่อกันลมเลยโดยตรงเลยครับ
อืมครับผม
ครับ หลังจากผมทำเกษตรมานะ8 ปีเริ่มแรกผมมีโอกาสได้ไปอบรมหลายๆโครงการนะครับ
ครับ
โครงการใหญ่ๆแล้วผมไปเองด้วยไม่ได้ผ่านหน่วยงานไหน พอโครงการส่วนมากเขาจะเน้นเรื่องปลูกเนาะ ผมพอได้อบรมกลับมา ก็ ทำเกษตรก็เน้นในเรื่องปลูกพอปลูกก็เยอะ บ่อยๆมันเกิดอาการเหนื่อย
เหนื่อย
แล้วก็ ผลกำไรจากการปลูกอ่ะมันไม่แน่ไม่นอน
ครับ
กำไรสิ่งที่เราปลูกกำไรแต่ละครั้งอ่ะ มันไม่ balance กับรายจ่าย
อืม
ผมเคยปลูก
พูดง่ายๆคือขาดทุนเอง
นั่นแหละครับ
ครับ
ทำหลายอย่างนะทำหลายๆอย่างปลูกนู่นปลูกนี่จน ผลกำไรเล็กน้อยที่หามาได้มันก็ไปกับกิจกรรมที่เราทำ
ครับ
อย่างยกตัวอย่างของผมปลูกฝรั่ง ขายดีแต่ว่าคำนวณจากกับ
ค่าใช้จ่าย
รายได้ใช้ค่าใช้จ่ายด้วยหลายๆอย่าง มันได้แต่มันได้ไม่คุ้มกับ รายจ่าย
อืม
ผมเคยปลูกเกือบ500 ต้นนะ
ครับผม
การจัดการมันเยอะ รายได้มัน รายได้มันเขาเรียกว่า ไม่คุ้มกับรายจ่าย
ครับผม
กับการปลูกฝรั่งหลังจากนั้นผมก็ปรับเปลี่ยนจากการฝรั่งมาปลูก มาเลี้ยงวัว
ครับ
ทำไมผมถึงกลับมาเลี้ยงวัวเพราะผมมีโอกาสได้ไปคุยกับเพื่อนแล้วก็อาจารย์เนาะ ผมไปคุยกับเขาแล้วมีโอกาสได้คุย แล้วก็ ถามราคา
ถามราคา
เขาเลี้ยงวัวแต่ก่อนผมเลี้ยงวัวบ้านพื้นบ้านแต่ผมไปเจอกับไปคุยกับเขาเขาเลี้ยงวัวที่มันเลือดสูง
ครับ
กว่าผมนิดนึง
ครับ
ถามถึงราคาแล้วก็ วิธีการเลี้ยงอ่ะอาหารต้นทุนมันไม่ได้ต่างกันนะกับวัวบ้านกับวัวที่มันเลือดสูงแล้วแต่
ครับผม
พอขายอ่ะ ราคามันต่างกันหลังจากใช่หลังจากนั้นผมก็ปรับ
ราคามันต่างกัน
จากปลูกฝรั่งก็หันมา
เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว จากที่มันมีแปลงหญ้าแค่2 ไร่ผมก็ปรับให้เยอะขึ้น ปรับ แปลงหญ้าจาก2เป็น3เป็น4เป็น5ทุกวันนี้อยู่ประมาณ8 ไร่นะ
ครับ
ครับ ก็ จากที่ เลี้ยงวัวเลือดสูงเลี้ยงวัวด้วย ต้นทุนก็คือหัวอาหารเนาะ
ครับผม
จาก ไม่คุ้มทุนก็ปรับมาเปลี่ยนเป็น ปลูกหญ้าเยอะขึ้นแค่นั้นเองไม่การเลี้ยงวัวผมว่ามันไม่ได้ยากนะถ้าเราเลี้ยงวัวแล้วมันมีหญ้าผมว่ามันง่าย
ครับ ทุกอย่างง่ายหมดเลย
ใช่แล้วก็ศึกษาเรื่องอาการวัวแล้วยานิดหน่อย
ครับ
ใช่ครับ ผมไม่ได้จบสายนี้ด้วยแต่ว่าการที่ผมทำมาได้ขนาดนี้เพราะว่าผมมีที่ปรึกษาเนาะ
ครับผม อืม
ครับ
มีคนรู้จักที่ดี
มีเพื่อนมีคนรู้จัก
ครับผม
มีก็มีเยอะด้วยไม่ใช่ว่าคนสองคนเพราะว่าบางคนที่เราเลี้ยงแต่ละฟาร์มอะความรู้ความสามารถเขาไม่เหมือนเขาเนาะถ้ามีคนนี้ฟาร์มนี้เขาไม่ได้เราก็ไปถาม
ครับ อืม อีกฟาร์มหนึ่ง
เพื่อนอีกคนใช่เพื่อนอีกคนหนึ่ง
ครับผม
อันนี้ครับรูปแบบการทำเกษตรของผมส่วน แนะนำจริงๆเลยคนที่จะออกจากงานเนาะพูดอันนี้เข้าตรงประเด็นเลยครับ
ครับผมตรงประเด็นเลยเดี๋ยวก่อนนะครับพี่ผมขอเบรกพี่สักหน่อยก่อนก่อนที่พี่จะตัดสินใจมาทำเกษตรเนี่ยตอนนั้นพี่คิดอะไรครับตอนทำงานอยู่
ส่วนหนึ่งอายุงาน
อายุงาน
ที่มันเยอะ แล้วก็อาการปวดหลังเลยเนาะ
อืม อาการปวดหลังมา
พอ ใช่ปวดหลังด้วยส่วนหนึ่ง
ครับผม
ก็เลย ทีแรกตั้งใจว่ากลับจะมาทำนา
กะจะมาทำนา
เลี้ยงวัวธรรมดานี่แหละครับแต่พอมาทำจริงๆแล้วมันไม่เกิดรายได้
ครับผม
จากทำแบบ
อ๋อ
เหมือนบรรพบุรุษเราทำเนาะก็ปรับในเชิงธุรกิจนิดนึง
ครับครับ ครับ
ทำแบบเป็นระบบเอาการจัดการเข้ามาช่วย นั่นแหละครับก็พอมาทำให้มันเป็น ธุรกิจหนึ่งรายได้มันก็เริ่มเกิด
อ๋อ
ถ้าเราทำเล็กๆน้อยๆมันก็ได้กินแค่แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะพูดถึงนะครับถ้าเราทำแบบ
ครับ
ใหญ่ๆเชิงธุรกิจหน่อยมันก็ได้เป็นเงินก้อนนะพอมันเงินเพราะว่าเข้าไปผมมองนะทุกวันเนี่ยเงินก็เป็นส่วนที่สำคัญของการใช้ชีวิตเนาะ
ครับผม
ถ้าเราทำแล้วเล็กๆน้อยๆอ่ะ มันไม่มีเงินก้อนมันทำให้เราท้อทำให้เราไม่อยาก ทำเกษตรต่อ ผมนั่นแหละผมก็เลยปรับมาเชิงธุรกิจที่หนึ่ง
อืม ครับผม
ทำให้มันใหญ่นิดหนึ่ง พอเราขายได้มันได้เงินก้อนเนาะเขาว่าเงินก้อนเราสามารถเอาไปต่อทุนหรือว่าเอาไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้
ครับ
ผมมองแบบนี้นะ
ครับผม
ผมจะเวลาผมทำผมจะไม่ทำเล็กๆเอาให้มัน
อลังการไปเลย
ใหญ่นิดนึงใช่นิดนึง
<laughs> นิดนึง
ใช่ครับ พอทำแล้วก็ทำให้มันสุดเนาะพูดถึงอะ
ครับผม
พอเริ่มแรกกับปัญหามันมีแน่นอนเริ่มแรกมันมีปัญหาแน่นอนนะครับเพราะว่าแรกๆมัน
มีแน่นอน
ซื้อวัวมาแล้ววัวทำวัวไม่ท้องอันนี้สำคัญนะ
ครับผม
อันเนี้ยที่ชาวบ้านคนเลี้ยงวัวใหม่ๆอ่ะจะท้อใช่
เจอ โอเคครับพี่อยากให้พี่ให้คำแนะนำ
ถ้าผมมองถึงว่าคนที่จะออกจากงานแล้วมาทำเกษตรเนาะ เริ่มแรกผมว่าแต่ละคนมันมีเงินก้อนเนาะ
ครับ
ค่อยๆทำ
ค่อยๆทำ
ค่อยๆขยับพูดถึงว่าเลี้ยกลับมาอยากจะเลี้ยงวัวนะ ก็ ค่อยๆทำค่อยๆขยับ แล้วก็หาที่ปรึกษาที่ สามารถให้คำปรึกษาเราได้แล้วก็เปิดอกคุยกันได้
ครับ
เริ่มจากเล็กๆค่อยๆค่อยๆก้าวไปทีละก้าวทีละก้าวเพราะผมมั่นใจว่าคนที่ออกมาจากงานหนึ่งสิ่งแรกคือมีทุน
ครับผม
แล้วก็พอได้มีโอกาสไปดูฟาร์มเพื่อนหรือว่า ไปในนามของโครงการนะไปเห็นฟาร์มใหญ่ๆ
ครับ
แล้วอยากทำให้มันใหญ่ไปเลยอ่ะ
อืม
ผมว่าหลายๆคนที่มันแบบเนี้ยผมว่ามันมีเยอะนะ
มีเยอะครับ
แล้วพอมันทำวัวมันไม่ได้เนาะ
ครับผม
นั่นแหละต้นทุนที่เราเสียไปอ่ะ มันไม่ได้ต้นทุนมันมีแต่ขาดทุนเนาะมันก็ทำให้เราท้อแล้วก็กลับย้อนกลับไปทำงานใหม่อีก
ครับ อืม
ส่วนเรื่องของการปลูกนะ ผมมองว่าณโซนผมณจุดเนี้ยปัญหาคือเรื่องน้ำอ่ะ ถ้าปลูกไปเยอะปัญหาคือเรื่องน้ำเนาะ
ครับผม
มันเรื่องน้ำถ้าเป็นการปลูกเราปลูกแค่ พอกิน
ครับ
พอกินพอเหลือแล้วก็ขายแล้วก็แจกแบบนี้ดีกว่า
ดีกว่าใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเป็นโซนผมโซนสุรินทร์เนี่ยมันเป็นพื้นที่เหมาะกับการเลี้ยงวัวถ้าเป็นผมมองนะมันเหมาะกับการเลี้ยงวัว
ครับผม ครับผม
แล้วก็จากที่เราเลี้ยงแบบพ่อแม่แบบบ้านๆวิถีแบบดั้งเดิมนะปรับให้มันเป็นเชิงธุรกิจนิดนึง นั่นแหละครับถ้าเป็นผมมุมมองการทำเกษตรนะพืชเอาแบบ ถ้าเป็นพืชเอาแบบพออยู่พอกิน
ครับ
ถ้าเป็นแบบรายได้หลักจริงๆเลย
ครับ
ผมแนะนำเรื่องวัวเรื่องควายนะ
อันนี้คือตอบโจทย์เลย
ใช่ครับ
นี่ครับผม
ถ้าสนใจที่จะแบบทำเกษตรหรือแบบผสมผสานหรือว่าอยากเลี้ยงวัว
ครับ
ผมพร้อมเปิดอกแล้วก็พูดคุยพร้อมแล้วก็แนะนำด้วยนะ
ครับ
ไอ้จริงแล้วผมเคยเปิดคอร์สสอน ชาวบ้านฉีดยาวัวนะตรงเนี้ย
อืม
สอนวิธีการใช้ยาวิธีการฉีดเพราะว่ามันเป็นพื้นฐานของการของคนเลี้ยงวัวผมว่ามันสำคัญนะ
ครับ
ถ้าสมมุติเราฉีดวัวเองเป็นรักษาวัวเองเป็นเนี่ย ต้นทุนในการเลี้ยงมันก็ลดนะเพราะว่าถ้าคนเลี้ยงวัวจริงๆอ่ะที่เขาเราไปจ้างอ่ะอย่างผมไปฉีดเนาะ
ครับผม
ผมว่าที่หมอให้เขาไปรักษาอ่ะต่อตัวผมว่าราคามันก็สูงนะ
ครับ
ถ้าสมมุติว่าเราสามารถฉีดเองได้รู้จักอาการวัวแล้วก็ใช้ยาอ่ะมันจะช่วยให้เราลดต้นทุนในการเลี้ยงวัวได้เยอะขึ้น
นี่
ครับ
โอเคโอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับผมฝากเบอร์โทรนะครับพี่
ถ้าสนใจวิธีการเลี้ยงวัวหรือว่าเกษตรผสมผสานอ่ะ ถ้าสนใจก็ 0836860950
ครับ